บทเพลงชานรักชาญชลาหนูขอจิ้มแลจะเนหมขอเร้วให้ขอบคุณค่ะจุดเลย้ีหายไนมีไปไนหมดนใครเน่ยสวยจแนไม่ร่นรมาจากอำเภอไหนกันแน่คะอันนี้อันนี้มาจากจังหวัดอการงานเจอกันนาน ว่าหะท่ามัวพ่ะพ่อๆเอ่อท่ามัวเหมือนกันมาด้วยกันใช่ไหมค่ะเออเอามีไหนายละบอพลอยนะพี่นาจากบอพลอยบอพลอยอันนี้แกงบอพลอยนะแกงนึ่งเ้ป็นแกงนะลูกอันนี้มาจากอเมริกาจ้าบ้านผมมีมีลาดอ๋อลาดบุรีใช่ไหมคะอันนี้มีใครมาไกลๆแบบไกลๆมากๆจากจังหวัดอื่น หนูมังเห็นกนชินเลโอเออีเล็กทองหาวุูได้ไหมคืนหน้านะคะจะแจ้งคิวนะหนูมว่น่อนจ้าเชียงรายเจ้าเช หนูชงลายเยอะแม่สายมีทุกผ้ากับลูกลำปลางห่าวชาข้างพุชกาน้นาขนมตับกาข้าวพุชกาข้าข้าดนี้ไม่า้าก้าวพาข้าวพุชา้าวพุชาข้าวพุชกนู้าพุชน้พขพ ดูไปยังร้องไห้ไปเลยดูตอนเล็กนะคนนี้น่ารักมากซื้อลิ้นจี่มาไม่ให้หนูจนเน่า้ได้กินใช่ไหมไม่ได้ให้มันร้อนนะค่ะเดี๋ยวไปปากมาเอา